กลับมาคุยกันถึงเรื่องของราคาทองคำกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะ Gold Spot วิ่งอยู่ที่ 1,322 เหรียญด้วยกันเดี๋ยววางกลยุทธ์กันกับทางด้านของคุณณัฐธีจุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Future ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณนัทครับแหมเรื่องของ QE หมดไปในช่วงสั้น ตอนนี้ก็มีเรื่องใหม่เรื่องของเพดานหนี้สหรัฐออกมานะครับ
ค่ะ
วันสองวันนี้ราคาทองค่อนข้างนิ่งทีเดียว เอ๊ะเขารออะไรอีกหรือเปล่า มันจะมีอะไรมาให้เราลุ้นต่อไหมครับเนี่ย
คือจริงๆประเด็นหลักๆสำหรับทองคำในปีนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าเป็นทางสหรัฐอเมริกานะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ประเด็นทางด้าน
ครับ
QE ก็ถือว่าตั้งแต่ต้นปีมาทุกครั้งที่ราคาทองคำถ้ามีการประชุม FOMC แล้วมีการแถลงการหรือว่านายเบน
อืม
เบอร์นันเก้ออกมาพูดในแต่ละครั้งเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะแล้วก็เคลื่อนไหวค่อนข้างมากอย่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำนี่วิ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะหลังจากที่มีการประกาศผลของการประชุม FOMC นะคะว่ามี
ครับ
QE ต่อนะคะไม่ได้มีการลดแต่อย่างใดเนี่ยตรงนั้นก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปแรงนะคะคือขึ้นไปไฮประมาณ 1,370 กว่าเหรียญนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีแรงขายลงมานะก็อย่างที่คุยกันนะคะว่าถ้าตัวการประชุม
อืม
FOMC เนี่ยแล้วก็มีการคงยังไม่ได้ลดในครั้งนี้ถือว่าเป็นผลบวกต่อราคาทองคำในระยะสั้นนะคะแต่ว่าถือว่าในภาพรวมยังการปรับขึ้นของทองคำยังขึ้นในกรอบที่จำกัดเท่านั้นเพราะว่าการประชุม
ครับ
FOMC เนี่ยยังมีอีกหลายครั้งนะคะแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยช่วงปลายเดือนตุลาคมก็อย่างสัปดาห์นี้เองนะคะตัวที่อาจจะทำให้ราคาทองคำขยับได้นะคะก็
ใช่
อืม
เป็นประธานเฟดหลายๆสาขาที่จะออกมาให้เหมือนกับให้มุมมองนะคะว่าการประชุมครั้งหน้าจะเป็นยังไงนะซึ่งจะเห็นได้ว่าอย่างตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาพอมีประธานเฟดสาขาหนึ่งออกมาพูดว่าอาจจะมีการปรับลดในครั้งหน้านะคะราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงมานะก็มีคนขายลงมาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาแกว่งตัวในกรอบเดิมเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกว่า
มอง อืม ครับ
ทองคำเนี่ยคือตัว QE ยังไงสุดท้ายก็ต้อง
การลดอยู่ดี
มีการลดอยู่ดี
อืม
ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าการปรับลดเนี่ยจะเป็นครั้งไหนเท่านั้นเองแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอถ้าจะเป็นใกล้ๆการประชุมครั้งหน้าก็จะมีการ เหมือนกับประเด็นนี้ก็มาเป็นเล่นข่าวอีกครั้งนะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำขยับได้อีกครั้งนะคะว่า
อืม ครับ
อืม
ตัวการประชุมจะยังมีการปรับลดครั้งนี้ไหมนะคะหรือว่ายังมีการยืดต่อไปก็อาจจะตรงนั้นอาจจะทำให้ราคาทองคำขยับอีกครั้งแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยใกล้ช่วงเดือนตุลานะคะตรงนี้ก็อาจจะมีประเด็นทางด้านเพดานหนี้สหรัฐนะคะที่อาจจะถึงก่อนการประชุม
อืม
FOMC ในครั้งหน้านะคะก็ต้องดูว่าถ้าเกิดว่ายังมีการถกเถียงแล้วก็ถือว่ายืดเยื้อในการประชุมเนี่ยความไม่แน่นอนต่างๆนะคะยังไม่มีข้อสรุปตรงนี้ก็จะอาจจะบวกต่อราคาทองคำได้ในระยะสั้นค่ะ
อืม
อืมค่ะแต่สมมติว่ามันมีความชัดเจนขึ้นมาแปลว่ามันจะเป็นผลลบกับทองคำไหม
คือถ้าเกิดว่ามีความชัดเจนเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ถือว่าเป็นผลลบกับทองคำทีเดียวนะคะเพียงแต่ว่าต้องดูว่าถ้าเกิดว่ามีการยืดเยื้อก่อนราคาทองคำมีการถือว่าถูกเก็งกำไรแล้วก็มีการซื้อขึ้นไปเก็งกำไรก่อนเนี่ยก็อาจจะมีแรงขายลงมาได้หลังจากที่มีความชัดเจนเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ครับผม
เหมือนกับว่าก็กลับมาจุดเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยถือว่าประเด็นนั้นยัง
อืม ค่ะ
ยังไม่ได้มีน้ำหนักเข้ามาในราคาทองคำตอนนี้มากนักนะคะ ราคาทองคำก็ขยับตามประเด็นทางด้านประธานเฟดหลายๆสาขาออกมาให้มุมมองมากกว่าแล้วก็ถือว่ามุมมองทางด้าน
อืม ค่ะ
QE เนี่ยเป็นประเด็นหลักมากกว่าเพดานหนี้นะคะ แต่ว่าเพดานหนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นต่อไปที่อาจจะมีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยอีกครั้ง
ค่ะ
เพราะว่าอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าอาจจะทำให้ราคาทองคำขยับได้นะคะแต่ว่าก็ต้องดูว่าคราวนี้เนี่ยจะมีการคุยยืดเยื้อไหมถ้าเกิดว่าทุกอย่าง
อือฮึ
เป็นไปง่ายๆนะคะแล้วก็ถือว่าคุยแล้วก็ผ่านตามระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะก็ตรงนั้นก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากนักนะคะเพียงแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาตอนนี้จนถึงครั้งหน้าการประชุม
อืม ค่ะ
FOMC ครั้งหน้าก็อาจจะมีน้ำหนักต่อทองคำมากกว่านะคะเนื่องจาก ตัวเลขต่างๆเนี่ยก็จะส่งผลถึงFOMC ในครั้งหน้าว่าจะมีข้อสรุปยังไงสำหรับตัวมาตรการ QE เพราะว่าอย่างครั้งนี้เนี่ยจากที่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับลดนะคะแต่ว่าจริงๆพอตัวเลขต่างๆที่ออกมาที่มันก็ค่อนข้าง mix นะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ดีขึ้นเพียงพอที่ทางสหรัฐจะมีการปรับลดตัวมาตรการ QE ในครั้งนี้ก็เลยทำให้ตรงนี้ก็เลยราคาทองคำก็บวกขึ้นไปแต่ว่า
อืม
ถ้ามาดูกันตามเทคนิคนะคะอย่างครั้งที่แล้วที่บอกว่า
ค่ะ
หลุดระดับ 1,350 เหรียญแล้วก็หลุดระดับ 1,300 เหรียญจริงๆเป็นสัญญาณลบนะคะแต่พอมีประเด็นทางด้าน
ค่ะ
QE มาว่ายังไม่ได้ปรับลดเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำมีแรงซื้อเข้ามาเก็งกำไรเข้ามาแล้วก็ดีดตัวขึ้นไปแรงแต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาอยู่จุดเดิมนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถือว่าสัญญาณทางเทคนิคระยะสั้นก็ยังถือว่าเป็นลบอยู่นะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่ายัง
อืม ค่ะ อืม
อยู่เหนือระดับ 1,300 เหรียญนะคะก็น่าจะยังคงแกว่งตัวในกรอบ
ค่ะ
1,300 จนถึง 1,330 เหรียญ US ดอลลาร์ตรงนี้อยู่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดนะคะก็
อืม
ค่ะ
แนะนำค่อย follow นะคะอย่างค่ำคืนนี้เองเราดูแนวรับที่ระดับ 1,313 เหรียญแล้วก็ 1,300 เหรียญ
ค่ะ
US ดอลลาร์นะคะส่วนแนวต้านด้านบนอยู่ที่ระดับ 1,330 แล้วก็ 1,342 เหรียญนะคะแต่ว่าการที่ถ้าหลุดอย่างเมื่อวานนี้มีการย่อตัวลงมาเกือบแนวรับ
อื ม
1,300 เหรียญก็มีแรงซื้อนะคะก็ทำให้ราคาทองคำก็ช่วงนี้แกว่งตัวเกาะไม่กว้างมากนักนะคะแล้วก็แกว่งตัวระดับประมาณ
ค่ะ
1,300 จนถึง 1,330 เหรียญนะคะแต่ว่าถ้าหลุด
ค่ะ
1,300 เหรียญเนี่ย โอกาสที่จะมีแรงขายออกมาอีกครั้งนะคะแล้วก็ดูแนวรับ 1,285 เหรียญ 1,270 เหรียญ US ดอลลาร์อันนี้คือของสัปดาห์นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าลองดูว่าถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยถ้าราคาทองคำหลุดระดับ
ค่ะ
1,300 เหรียญถ้าคนเข้ามาซื้อนะคะอาจจะมีจุด
อืม
stop loss ประมาณ 1,290 เหรียญจุดโลครั้งที่แล้วนะคะถ้าหลุด
ครับ
ค่ะ
ตรงนั้นก็มีโอกาสอย่างที่บอกว่า 1,285 เหรียญแล้วก็ 1,270 เหรียญอาจจะลงมาได้นะคะเพราะฉะนั้นให้จุดไว้อยู่ 1,300 เหรียญ stop loss 1,290 เหรียญนะคะแต่ว่าด้านบนเนี่ยถ้าทะลุ
อืม
1,350 เหรียญถึงจะกลับไปเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นอีกครั้งนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าแกว่งตัวสร้างฐานไปแล้วถ้าไม่หลุด
ค่ะ ค่ะ
1,300 ก็อาจจะแกว่งตัว สร้างฐานไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะทะลุด้านบนขึ้นไปก็ได้นะคะ
แล้วสำหรับคนที่ลองเอาไว้จุด stop loss ตัวเลขประมาณเท่าไหร่ครับ1350หรือเปล่า
ถ้าเกิดคนที่ลองไว้
ลอ ผู้เป็น short ไว้
ซื้อ
short ไว้
short
อ่า short
short ไว้แล้วมันขึ้นไป
ไว้นะคะ short ไว้จุด stop loss คือ 1350ค่ะ
หนึ่งสอง
อืม
อืมเอ๊ะคุณนัทครับ
ค่ะ
การที่ราคาทองช่วงเนี้ยข่าวอย่างที่คุณนัทบอก ต้องรอ QE โดยเฉลี่ยคือประมาณเดือนหนึ่งมีครั้งหนึ่งระหว่างทางก็มีคนนู้นพูดคนนี้พูดทำให้มันเหมือนมันแกว่งในกรอบน่ะโอกาสที่แกว่งแบบนี้ถือว่าเป็นโอกาสให้นักลงทุนไหมกลายเป็นว่าเราต้องเล่นสั้นมากขึ้นหรือ
ค่ะ
อืม
เปล่าใครที่ก่อนหน้านี้บอกว่าฉันอยากจะถือสักพักหนึ่งเนี่ยเหมือนกับถือไปไม่กำไรลงมาที่เดิมอีกแล้วต้องปรับกลยุทธ์หรือยังเราต้องเล่นสั้นแค่ไหนช่วงนี้
คือตั้งแต่ต้นปีมาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าปีนี้การลงทุนทองคำเนี่ยให้เล่นสั้นขึ้นนะคะ
อืม ถือยาวไม่กำไร
ถือยาวเนี่ยต้องบอกว่าการลงทุนทองคำในปีนี้ทิศทางไม่ได้ชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ลักษณะไซด์เวย์การทำกำไรก็คือกลยุทธ์แบบที่ซื้อถูกซื้อแนวรับขายแนวต้านอันนี้คือกลยุทธ์การทำกำไรในลักษณะไซด์เวย์นะคะแต่ถ้าลักษณะทิศทางขาขึ้นโอเคซื้อบริเวณแนวรับต่างๆนะคะแล้วก็ขึ้นไปค่อยขายบริเวณแนวต้านแต่ถ้าทิศทางขาลงให้ขายล่วงหน้าแล้วค่อยกลับมาซื้อนะอันนี้คือกลยุทธ์ที่จะลงทุนในจังหวะทิศทางต่างๆนะคะอย่างถ้าลักษณะไซด์เวย์เนี่ยก็ซื้อแนวรับขายแนวต้านซื้อแนวรับขายแนวต้านเป็นแบบนี้ไปนะคะแต่ว่าอย่างตอนนี้เนี่ยถือว่าในระยะยาวเนี่ยยังถือว่าเป็นทิศทางขาลงยังไม่ได้กลับมาเป็นขาขึ้นนะคะก็อาจจะทำกำไรโดยการอาจจะเปิด
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับผม
short บริเวณแนวต้านแล้วก็ลงมาปิดบริเวณแนวรับก็อาจจะทำแบบนี้นะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้นักลงทุนในประเทศอาจจะลงทุนยากหน่อยเนื่องจากค่า
ครับ
อืม
เงินบาทก็ค่อนข้างผันผวนนะคะ
โอ้ อืม
อย่างสัปดาห์ที่แล้วพอหลังจากมีการสรุปผลการประชุม FOMC นะคะจะเห็นได้ว่าเงินบาทนี่แข็งค่ามาค่อนข้างเร็วมากนะคะแล้วก็มาแตะระดับประมาณ31บาทแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็อ่อนค่ามาอีกครั้งนะ 3วันนี้เพราะว่าเห็นได้ว่าพอหุ้นติดลบนะคะแล้วก็ค่าเงินยูโรก็มีการอ่อนค่านะคะตรงนั้นก็เลยทำให้เงินบาทบ้านเราอ่อนค่าด้วยแล้วก็จริงๆก็ส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศทำให้การถ้ามีการปรับลดก็ปรับลดไม่มากถ้าบางทีราคาทองคำในตลาดโลกเท่าเดิมก็อาจจะปรับบวกขึ้นไปได้ค่ะ
ใช่ครับ เพิ่งจะ 3วันนี้เองอืม ครับ ครับเล่นสั้นหน่อยแต่ว่าในภาพใหญ่ก็คือเผื่อใจสำหรับเทรนด์ขาลงด้วยเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าจะบู๊มากๆก็ต้องบู๊ฝั่งขาลงนี่จะปลอดภัยกว่าจะไปบู๊ฝั่งเก็งขาขึ้นใช่ไหมครับ
อืมค่ะ อืม
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ
อืม
ช่วงนี้นะครับ
ค่ะแต่มีคนเขาบอกว่าอาจจะไปเห็น1,100
โอ้ขนาดนั้นจะได้อีกรอบไหมอะ
มีโอกาสไหมมีโอกาสนะ
คือณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายังไม่ได้หลุด 1,270 เหรียญเรายังไม่ได้มองแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
คือจุด 1,270 เหรียญเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นรับที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าแกว่งตัวอย่างที่บอกหลุด
ค่ะ
1,300 1,290 นะคะก็ยังมองที่
อืม
1,270 เหรียญแต่ถ้าหลุดแล้วเนี่ยตรงนั้นถือว่าเป็นสัญญาณลบอีกครั้งนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบตัวโลเดิมได้
อืม ค่ะ
1,180 เหรียญได้
อ๋อ
อืม
นะแต่ว่าถ้ายังไม่หลุด 1,270 เนี่ยอาจจะพยายามสร้างฐานแล้วก็ปรับขึ้นต่อไปในช่วงต่อไปก็ได้ค่ะ
อืมค่ะแต่จริงๆหลายคนก็มองว่าถ้ามันลงแบบนี้แล้วต้นทุนมันหน้าเหมืองล่ะ
ครับผม
ตัวเลขมันประมาณเท่าไหร่จะได้กะกันถูก
คื อต้นทุนหน้าเหมืองต้องบอกว่าค่อนข้าง ผันแปรนะคะตามหลายๆปัจจัยไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำมันนะคะค่าแรงคนงานด้วยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างในการขุดขึ้นมาแต่ละครั้งสกัดได้ก็ในปริมาณที่ต่างกันเพราะฉะนั้นต้นทุนเนี่ย
ค่ะ อืม
แต่ละที่แต่ละ
หลายๆแต่ละ
มันไม่เหมือน
แหล่งไม่
ที่ไม่เหมือน
กัน
เท่ากันอือฮึ
กันแล้วก็จากที่มีการตัวเลขพูดนะคะก็จะพูดประมาณ 1,000 เหรียญจนถึง 1,300 เหรียญ US ดอลลาร์
มันจะกว้างหน่อยตามที่
จะกว้างหน่อยนะแล้วก็แล้วแต่ช่วงเวลาด้วยเพราะฉะนั้นพอกรอบอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
เวลาราคาทองคำจะเห็นได้ว่าครั้งที่แล้วพอปรับลงมา 1,180 เหรียญ
ค่ะ
ก็จะมีแรงซื้อแล้วก็ดีดขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นพอย่อตัวลงมาเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้
อืม ค่ะ
supply น้อย
ค่ะ
ในถ้าราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงมามากๆนะพอ supply น้อยแล้วมี demand เข้ามาก็อาจจะทำให้ปรับขึ้นได้อีกครั้งอันนี้ก็คือทำให้ราคาทองคำอาจจะมีเทคนิคเข้ามาดูด้วยแต่พอถึงจุดหนึ่งไม่ใช่ว่าเทคนิคบอกว่าปรับลงแล้วจะลงไปถึงเหลือศูนย์นะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ อืม
อืม
ทองคำมันก็มีต้นทุนแล้วก็มี demand supply ที่อาจจะใช่ปัจจัยพื้นฐานที่ต่างกันด้วยค่ะ
คือปัจจัยพื้นฐานของเขาอืม
เขามีมูลค่าในตัวเองด้วยนะครับในช่วงสั้นนี้ข่าวเรื่องของ QE อาจจะ พูดบ้างแหละแต่มันไม่เยอะก็จะไปพูดถึงงบประมาณสหรัฐเอ๊ะจะผ่านจะไม่ผ่านอะไรยังไงตัวนี้นี่
น้ำหนักเยอะ
ถ้ามันจะส่งผลต่อทองคำในทิศทางไหนครับในช่วงสั้นต้องสำคัญมากไหมข่าวนี้
คืออย่างที่บอกว่าก็อาจจะต้องติดตามกันดูต่อนะแต่ว่าในณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าน้ำหนักทางด้านข่าวทางนี้ยังไม่ได้เข้ามาส่งผลกระทบต่อราคาทองคำมากนักนะคะแต่ว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าถ้ามีการยืดเยื้อและพูดคุยแล้วก็สองพรรคถกเถียงกันไปแล้วยังไม่ได้มีการอนุมัตินะคะตรงนั้นยังไม่ได้มีการปรับเพิ่มเพดานหนี้คนก็จะกังวลถึงตัว
ครับ ครับ อืม
fiscal cliff อีกครั้งนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับขึ้นได้นะแต่ว่า
อืม อืม
ก็ต้องดูถึงความสัมพันธ์กับตัวสินทรัพย์เสี่ยงด้วย
ครับ
อย่างช่วงปีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าทองคำกับตลาดหุ้นนะสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยก็ค่อนข้างสวนทางกันตรงกันข้ามนะมีความสัมพันธ์กันตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นพอตลาดหุ้นปรับบวกจะเห็นได้ว่าทองปรับลดนะคะพอทองมีการปรับตัวขึ้นสินทรัพย์เสี่ยงปรับลดนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ อืม อืม อืม
fund flow มันก็จะโยกแบบนี้ในสำหรับปีนี้นะเพราะฉะนั้นก็ลองติดตามดูว่าถ้าเกิดว่า สินทรัพย์เสี่ยงช่วงไหนมีแรงขายออกมานะคะก็ทองคำก็จะค่อยๆมีการฟื้นตัวปรับขึ้นได้จะค่อน
อืม
ค่ะ
ข้างสัมพันธ์แบบนี้
เป็นวิธีเช็คนะคะ
วันไหนขายหุ้นเอาตังค์ไปซื้อทองเก็บไว้
<laughs> เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณนัทค่
ขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะ
ะ แต่ก็ตามนะกรอบตอนนี้อยู่สั้นๆอยู่ประมาณ 1,300 จนถึง 1,330 เหรียญด้วยกันนะส่วนวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะเรา3คนพร้อมทีมงานคงต้องลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ